สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับอัปเดตภาพที่ขายได้ อี พี ที่ ยี่สิบเก้า นะครับ ก็กลับมารวมกันอีกครั้งหนึ่งกับ Adobestock และ Shutterstock นะครับ เพราะว่าผมทำไม่ทัน เพราะว่าในแต่ละวันเนี่ยผมมีภารกิจเยอะแยะมากมาย มีงานหลายอย่างที่ต้องทำนะ ผมทำงานหลายอย่างมากๆนะครับทุกคน ก็เอาเป็นว่ารวมๆวันไหนทำได้ทีละเว็บก็ทำทีละเว็บ วันไหนทำได้ทีละสองเว็บก็ทำทีละสองเว็บนะครับ โอเคครับผม เราจะเริ่มกันตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง นะครับ เริ่มจาก Shutterstock ก่อนนะครับ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ไปอัปเดตกันเลยนะครับ โอเค เราจะเริ่มวันที่ ยี่สิบสอง นะครับ ของ Shutterstock เนี่ยก็มี หก โหลดนะครับ หก โหลดในที่นี้ก็มีภาพ Welcome Drink นะครับ <coughs> ภาพ Welcome Drink อันนี้ก็คือ สมัยผมทำงานอยู่ที่โรงแรมนะครับ เป็น graphic design นะครับ ก็ได้เก็บภาพมาบ้างนะครับ ก็ถือว่าขายได้เรื่อยๆนะครับ สิบเจ็ด โหลด แล้วก็ภาพน้ำ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ เหรียญนะครับ ก็เพิ่งมีโหลดแรกนะครับ ถ่ายเมื่อสิงหา สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ แล้วก็ ศูนย์จุดหนึ่งสอง background ที่ขายดีอันดับสองในพอร์ตนะฮะ ในพอร์ตเลยนะ
ว้าว
ก็ สอง สองร้อยห้าสิบหก โหลดแล้วนะครับ ตอนนี้ผมกลับมาทำแบบมือถืออีกแล้ว <laughs> สรุปแล้วเป็นคนที่ไม่มีอะไรแน่นอนเลยนะ ทำไปเรื่อยอะ เปลี่ยนไปเรื่อย <laughs> แต่แบบนี้ผมรู้สึกว่าทุกคนจะได้เห็นโหลดด้วยนะครับ รูปต่อไป background pink gold มี สอง โหลดในวันเดียวนะครับ รวมทั้ง สอง โหลด ศูนย์จุดห้าสี่ เหรียญนะครับ ตอนนี้ก็มี หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ โหลด ถือว่าขายดีเหมือนกัน แล้วก็ Wooden Table ที่คลิปที่ไปตั้งแคมป์นะครับ ออกแล้วครับผม แล้วก็ราคาดีด้วย สามจุดหกสี่ เหรียญนะครับ นี่ไม่ธรรมดาเลย เห็นไหมว่าผมเพิ่งถ่ายเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคมปี สองพันยี่สิบสอง ก็คือปี สองห้าหกห้า ปีที่แล้วนั่นเองนะครับ ก็ถือว่าขายได้ค่อนข้างไวนะครับ อันนี้ก็เป็นวันที่ ยี่สิบสอง ไปดูกันต่อวันที่ ยี่สิบสาม นะครับ ยี่สิบสาม นี้โดนเหมานะครับ มี สิบเอ็ด โหลดเลย เออ ภาพใหม่ๆก็โดนเหมาไปบ้าง สองสาม ภาพนะครับ เราดูจากข้างบนก่อน ข้างบนนะครับ ภาพ background ที่ขายดีที่สุดสีดำนั่นเองนะครับ ศูนย์จุดห้าศูนย์ เหรียญนะครับ อันนี้ก็คงขายดีอยู่เรื่อยๆนะครับผม ก็ สามร้อยห้าสิบสอง โหลดแล้ว ไม่ธรรมดาเลย สำหรับภาพนี้นะครับ ก็ไปกันเรื่อยๆ ภาพต่อไปนะครับ เป็นภาพน้ำนะครับ ศูนย์จุดสี่สี่ ภาพน้ำที่ใส่สีผสมอาหารนะครับ แล้วก็ย้อมเป็นสีออกส้มๆ นั่นแหละ มันก็เป็นสีส้มอยู่แล้ว <laughs> นะครับ ก็มีโหลดนิดหน่อย ภาพต่อไปก็เป็น ศูนย์จุดสี่สี่ เหรียญนะครับ ภาพสีผสมอาหารเหมือนกัน อุ้ย ผิดผิดผิดเนี่ย ภาพสีผสมอาหารนะครับ ก็น่าจะเป็นลูกค้าจากเจ้าเดียวกัน หลังจากนั้นก็มีภาพ background ออกสีแบบทองทองน้ำตาลนะ สว่างสว่างหน่อย มีสองโหลดในวันเดียวนะครับ ศูนย์จุดสองหนึ่ง เหรียญ เพิ่งถ่ายเมื่อมกราวันที่ แปด มกราคม สองพันยี่สิบสาม ปีนี้เอง ขายได้เลยสองโหลด ไม่ธรรมดา นะครับ background pink gold ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ด นะครับ ก็อันนี้ก็เห็นกันแล้ว แล้วก็ background สีดำ ศูนย์จุดหนึ่งสอง เหรียญนะครับ อันนี้ก็เพิ่งถ่ายเมื่อ เจ็ด พฤศจิกายน ปีที่แล้ว ปีที่แล้ว ก็ถือว่าขายได้เรื่อยๆนะครับ background สีดำยังไงก็ขายได้นะครับ แล้วก็ background ออกสีทองๆนะ ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่ง เหรียญ ก็ถ่ายเมื่อธันวาปีนู้น ก็ขายได้เรื่อยๆ แล้วก็ ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่ง เหรียญนะครับ ผ้าเป็นริ้วๆ สีฟ้าๆนะครับ ก็เพิ่งถ่าย สิบสี่ มีนาครับ ขายออกแล้ว ขายออกภายในเดือนเดียว ถือว่าไม่ธรรมดาใช่ไหมล่ะ ก็นั่นแหละบอกแล้วว่าขยันส่งไปเรื่อยๆนะ ไม่ต้องคิดเยอะ ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่ง เหรียญ อันนี้ก็น่าจะเป็นลูกค้าเจ้าเดียวกัน เพราะว่าผมส่งไล่เลี่ยกันเห็นไหม เมื่อกี้วันที่ สิบสี่ อันนี้ก็เป็นวันที่ สิบห้า นะครับผม วันที่ สิบห้า อันนี้ก็ ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่ง เหรียญ สองพันยี่สิบสาม อ่ะ แล้วก็ภาพต่อไป ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่ง เหรียญเหมือนกัน ยี่สิบเอ็ด มีนานะ นี่เพิ่งส่งไม่นานนี้เลย ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่ง เหรียญ ก็โดนเหมาไปสามภาพนะฮะ ครบหรือเปล่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อ้าว อ๋อ มันมีสองโหลดด้วย โอเค ต่อกันที่วันที่ ยี่สิบสี่ วันที่ ยี่สิบสี่ ไม่มีโหลดครับ เศร้า แล้วก็มาวันที่ ยี่สิบห้า มีหนึ่งโหลดเท่านั้นนะครับ ก็เป็นภาพนี้ครับ Wooden Wooden Table นะครับผม เป็น Wooden Table ที่สมัยผมอยู่พังงานะ ผมก็ถ่ายภูเขา อันนี้มันจะเป็นคล้ายๆติดกับภูเขานางหงส์นะครับ มันเป็นตำนานของจังหวัดพังงาเลย ก็มีเพิ่งมีเป็นโหลดที่สองนะครับ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ แล้วก็วันที่ ยี่สิบหก ตอนนี้ยังไม่มีเลย ผมหายไปสองวันละ ต้องบอกเลยว่าท้อใจเหมือนกันกับ Shutterstock นะฮะ แต่ก็ส่งต่อไปฮะ ส่ง ส่งต่อไปเรื่อยๆ อ่า มาดู Adobe Stock Adobe Stock เดือนนี้ผมมี ห้าสิบสอง เหรียญแล้วนะทุกคน ภูมิใจมากๆ ตอนนี้มาเน้น Adobestock มากกว่า Shutterstock ละ อ่า เราไปดูกันที่ ยี่สิบสอง สองห้าหกหก แล้วก็ ยี่สิบเจ็ด อ่ะ ใส่วันนี้แหละ แต่จริงๆมันเพิ่ง อ่า ยี่สิบหก ก็มีภาพ background สีแดงนะครับ ที่ขายดี อันนี้ไม่ต้องเปิดให้ดูเยอะนะ ศูนย์จุดสองห้า แล้วก็ภาพท้องฟ้า อ่า นี่เดี๋ยวเปิดให้ดูหน่อย ศูนย์จุดสองห้า ภาพท้องฟ้า อันนี้ก็คือภาพท้องฟ้านะครับ ถ่ายมาสักปีสองปีได้แล้วมั้ง อืม ก็ไปเติมแสงบลัดเอาข้างๆเข้ามาเนาะ เอ๊ะ หรือว่าเป็นภาพใหม่ ผมก็ไม่แน่ใจ แต่คือถ่ายไม่นานมากแล้วกันเนาะ เออ แล้วก็ภาพนี้ก็ภาพใหม่มากนะ ผมเพิ่งทำ ศูนย์จุดเก้าเก้า เหรียญ คล้ายๆแบบผ้าเป็นริ้วนะครับ สีออก พิงโก ผมใส่ว่าพิงโกจริงๆมันออก ทองทองส้มๆไหม นี่ นี่แหละ อันนี้ก็ขายได้ เริ่มเป็นภาพ ผมจะเอาไปไว้ในภาพ อ่า ภาพแจ้งเกิด อี พี ต่อไป อาจจะนะ อาจจะ แล้วก็ background สีแดงอันเดิมนะ ที่ขายดีที่สุดในพอร์ตนะ ศูนย์จุดสามหก เหรียญ แล้วก็อันนี้ขายอีกแล้วครับ ศูนย์จุดสี่ห้า เหรียญ ภาพเป็นริ้วๆสี pink gold เหมือนกัน โคตรขายดีเลย อันนี้ที่อยู่ในภาพแจ้งเกิด อี พี แรกอันนี้แหละ หลังจากวันนั้นก็ขายได้อย่างต่อเนื่องนะครับ น้ำเหมือนกัน นี่จำน้ำสีชมพูนี้ได้ไหม ขายได้เรื่อยๆเหมือนกัน ราคาดีด้วย ศูนย์จุดเก้าสี่ นะครับ อ่ะเดี๋ยวเปิดให้ดูอีกรอบ นี่ ก็ขายได้ ทำตามผม ใครคิดไม่ออกแล้วก็ทำตามผมก็ได้ <laughs> แต่ไม่รู้เหมือนกันนะว่าเวลาแต่งแล้วมัน แต่ละคนมันไม่เหมือนกันอะ แล้วก็เป็นภาพเป็นริ้วๆสีฟ้านะครับ ศูนย์จุดสองห้า แล้วก็ภาพเป็นริ้วๆสีออกทองๆน้ำตาลส้มนะ ศูนย์จุดสองห้า แล้วก็อันนี้นะภาพเป็นริ้วๆสีพิงโกเหมือนเดิม ก็ขายออกอีก ศูนย์จุดเก้าเก้า โดยส่วนใหญ่จะ ศูนย์จุดเก้า หมดเลยนะ ภาพเนี้ยถือว่าเกือบหนึ่งเหรียญอะ แล้วก็ background อันเดียวกันเห็นไหม แต่ผมไปย้อมออกสีน้ำตาล ทองทองนิดนึง ศูนย์จุดเก้าห้า ภาพนี้ราคาดีหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นสีอะไรก็ตาม อ่า แล้วก็น้ำสีเขียวๆนะ อันนี้ผมย้อมสีเอา ศูนย์จุดเก้าสอง ก็ราคาดีเห็นไหม แล้วก็ background ผ้าเป็นริ้วๆ ขายได้อีกแล้ว สี pink gold ศูนย์จุดเก้าห้า เห็นปะ บอกแล้วราคาดี แล้วก็เป็น background สีดำๆ ผมน่าจะถ่ายเป็นเก้าอี้สำนักงานเมื่อก่อนนะ ก็เบลอๆเหมือนเดิม ศูนย์จุดเก้าเก้า เพิ่งขายได้โหลดแรก แล้วก็ wooden table นะ ก็เพิ่งถ่ายไม่นานอันนี้ ก็พื้นหลังก็เป็นใบไม้ธรรมชาติต้นไม้อะไรเงี้ย ศูนย์จุดสามหก นะครับ แล้วก็อีกสองโหลดรัวๆนี่ ศูนย์จุดสองห้า ศูนย์จุดสามหก ก็เป็นภาพ background สีแดงที่ขายดีที่สุด แล้วก็ Background pink gold ที่เป็นภาพไปรีวิวเห็นไหม ศูนย์จุดเก้าห้า อีกแล้วราคาดีมาก ผมไม่หยุดเลย หลังจากนี้ผมส่งแบบส่งแนวนี้ยาวเลย แล้วก็เป็นน้ำที่ผมใส่เป็นสีผสมอาหารสีเหลือง สีเหลืองหรือเปล่า สีเหลือง <laughs> สีเหลือง สีเหลือง มันก็ ศูนย์จุดเก้าห้า นะครับ ก็เป็นภาพใหม่ แล้วก็อันนี้เป็นภาพน้ำที่ผมใส่ใน อ่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ผมใส่ในเหมือนหม้อหุงต้มอ่ะ <laughs> แล้วผมก็เอาน้ำหยด โอ้ย ภาพสมัย สองพันยี่สิบ แล้วมั้ง ศูนย์จุดเก้าห้า นะ เพิ่งขายได้นานๆที อ่า อันนี้ก็ทั้งหมดทั้งปวงนะครับทุกคน ขออนุญาตฝากนิดนึงแล้วกัน สำหรับใครที่สนใจนะครับ อยากรู้ให้ผมมาเล่าประสบการณ์ทุกๆอย่างหรือว่าแนวทางว่า เอ้ย จากวันนั้นที่ไม่มีโหลดเลยสู่วันนี้ก็พอมีค่าขนมอะไรเงี้ย ผมพอจะสอนได้นะครับ ก็ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทตามนี้เลยนะครับ ผมก็จะเอาประสบการณ์มาเล่าให้ฟังนะครับ แล้วก็ฝากงาน วี เจ ไว้นิดนึงนะครับ แปะงาน วี เจ ไว้ตามนี้นะครับ วันนี้ก็ไม่อยากให้คลิปมันยาวมากนะครับ แล้วก็ไม่อยากแบบว่า เป็นการขายโฆษณาเยอะมาก แต่มันเป็นแนวทางดีๆนะที่เอามาแนะนำกันนะครับ วันนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ